หน้าล่าสุดทำหลุดโฟกัส กุ๊บกิ๊บตอบชาวเน็ตหลังกระแสตีกลับ กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ตอบกลับชาวเน็ต กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ตอบกลับชาวเน็ตอีกหนึ่งดารา สาวลูกสองที่สวยวันสวยคืนจริงๆค่ะสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ชี เราจะเห็นว่าแม่นั้นสวยขึ้นมากๆ และไม่ว่าแม่จะมาในลุคไหน ใส่เสื้อผ้าอะไรก็เหมาะเข้ากับแม่ได้ดีจริงๆ ยกให้ตอนนี้แม่เป็นไอดอลของสาวๆหลายคนและวันนี้แม่เผยเทคนิคดูแลผิวหน้าวิธีทำให้หน้าเด็กแบบไม่เสียตังค์ทำเองง่ายๆที่บ้าน และทำได้ทุกคนแน่นอน ซึ่งย้ำว่าเป็นเพียงหนึ่งวิธีการดูแลเท่านั้น งานนี้หลายคนต่างเห็นด้วยกับแม่ทำกันแล้วเห็นผลจริงหลายคน แต่ก็เกิดกระแสตีกลับที่บางส่วนมองว่าใดๆก็คือ ยังต้องเข้าคลินิกทำหน้ากันอยู่ดี และแม่ก็ไล่ตอบแต่ละข้อความไว้ดีมากสุภาพมากๆ เช่นชาวเน็ต มันไม่มีวิธีไหนที่ทำให้หน้าเด็กนอกจากเดินเข้าคลินิกหรอกค่ะ กุ๊บกิ๊บคลินิกก็ต้องเข้าค่ะ แต่หลังจากเข้าถ้าไม่ดูแลก็ไม่มีค่าอะไรค่ะ ชาวเน็ตทำหนังหน้ามาเยอะ กุ๊บกิ๊บใครทำแล้วสวยมั่นใจมีความสุข ก็ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ชาวเน็ตลองไม่ไปทำศัลย์สิคะ กุ๊บกิ๊บศัลย์แต่ไม่ดูแลก็ไม่สวยนานนะคะ ผิวต้องมีการดูแลต่อเนื่องค่ะ ชาวเน็ตหน้าไม่เด็กได้ไงศัลย์มาขนาดนี้ กุ๊บกิ๊บไม่จำเป็นว่าแค่ศัลย์นะคะ ไม่ศัลย์ทำแค่ผิวก็ดูเยาว์ได้ค่ะ เพราะกิ๊บก็ไม่ได้ศัลย์ให้หน้าเด็กค่ะ แต่ทำผิวดูแลผิวเลือกกิน เลือกฉีดดูแลตัวเองในทุกๆด้านค่ะ และที่แม้ว่าจะใช้ชีวิตแบบรักทางไกลเพราะสามีสุดหล่อโกอินเตอร์ เป็นซุปตาดังไกลถึงประเทศจีน แต่รักไม่เคยจืดจาง ความหวานก็ไม่เคยลดลง และหากใครที่ติดตามครอบครัวนี้ก็จะเห็นได้ว่า เวลากุ๊บกิ๊บโพสต์ภาพสวยๆ หรือโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆ หนุ่มบี้ก็คอมเมนต์อยู่ตลอดเวลา และช่วงนี้ สาวกุ๊บกิ๊บก็ยิ่งสวยวันสวยคืน สวยแบบก้าวกระโดด สามีก็ยิ่งรักยิ่งหลงถึงขนาดที่ล่าสุด ภรรยาลงภาพลุคชุดขาวในไอจี ด้านสามีก็รีบเข้ามาชมทันทีว่า นางฟ้ามาทำอะไรที่นี่ครับ งานนี้เห็นถึงความคลั่งรักของหนุ่มบี้ ทำเอาแฟนคลับทั้งไทยและจีนแซวสนั่นเลยจ้า ไม่นานมานี้กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ชีควงสามีบี้ทัศภาคชี กุ๊บกิ๊บ จริงๆกิ๊บไม่ได้ออกงานนานมาก เหมือนกันอยู่บ้านดูลูก จริงๆถ้าให้พูดกันตรงๆคือ มีอะไรให้ทำเยอะมากจนไม่มีเวลารับงานอย่างงานอีเวนต์บางทีคิวไม่ตรงกันหรือว่าบางอย่างมันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เราก็เลือกที่จะไม่รับดีกว่า บวกกับช่วงที่บี้ไปจีน กิ๊บก็ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนิดนึงอย่างที่รู้ว่าบ้านเขากับบ้านเราไม่ค่อยเหมือนกัน จะค่อนข้างออกสื่อน้อยพูดน้อย ไม่อยากให้เมียทำงานไม่อยากให้เมียเหนื่อย ไม่งั้นคงไม่เลือกไปจีน บี้ ไม่อยากให้เขาทำงานเหนื่อยอย่างช่วงนี้งานเขายุ่งๆกลับมาบ้านก็เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าไปทำงานหรือเปล่าเราก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เราก็คิดถึงเขาไม่อยากให้เขาทำงานเหนื่อยไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่เลือกไปทำงานที่จีนแต่เรากำลังจะเปิดบริษัทใหม่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกุ๊บกิ๊บนี่น่าจะเป็นการเจอนักข่าวครั้งแรกของบี้หลังจากที่ไปทำงานที่จีนเป็นปี บี้ล่าสุดไปปีนึงแต่รอบนี้อาจจะไปสักสามเดือนเพราะว่าไม่ต้องกักตัวนานเหมือนเมื่อก่อนแล้วกุ๊บกิ๊บถามว่ามีบินไปหาไหมก็ไปค่ะไปปีก็ห่างกันไปหนึ่งปีเลยมีความเชื่อใจให้กันตลอด เพราะรักและเอาใจใส่กันมากบี้มันไม่มีอะไรที่ต้องไม่เชื่อใจกันก็รักกันมากคือไม่รู้จะตอบยังไงลูกเราก็มีแล้วยังไงเราก็เป็นครอบครัวแล้วเราก็รักภรรยาไม่ใช่ว่าเชื่อใจไม่เชื่อใจ กุ๊บกิ๊บบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรบี้ก็ไปทำงานแล้วก็ทำตัวให้เชื่อใจได้อยู่แล้วอย่างเราอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราดูแลลูกกิ๊บว่าถ้าพื้นฐานความรักการเอาใจใส่กันมันแน่นมันก็ไม่มีปัญหา